ก็ จะเอายังไงมันเป็นเรื่องจริงเขาเรียกว่ายอมรับความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายใช่ไหม เราก็เกิดที่นี่บางพโจก็เราของเราก็อยู่ตรงนี้จะเอายังไง ก็ต้องสู้
คุณครูปิยพงศ์ปอกกันทานะครับชื่อเล่นว่าครูโขง อสอน เทอมนี้สอนระดับชั้นป สี่ ห้า หก ครับผม มีนักเรียนทั้งหมดอยู่เก้าคนครับผมเป็นการสอนแบบรวมรวมชั้นครับผม คือเราก็ไฟแรงมาจากข้างล่าง มาสอนวิชาการอย่างเดียวเลยเด็กไม่ไปเด็กไม่ไปกับเราเพราะว่า เราไปถึงสิบแล้วเด็กอยู่หนึ่งอยู่เลยคราวนี้เราก็ต้องมาทบทวนกันทำไมเขามองไปข้างนอก เขาบอกว่าสิ่งที่เขามองไปข้างนอกเนี่ยเขาคิดถึงวัวคิดถึงป่าคิดถึงอะไรแบบนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาอยากจะทำ เขาบอกว่านี่แหละคืออนาคตของเขาคืออาชีพของเขาแต่ครูก็ไม่เข้าใจครูก็แบบว่าเธอต้องไปสายวิชาการนะสอนวิชาการให้เธอสอนวิทย์คณิตสอนอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันไม่มีประโยชน์สำหรับเขาเพราะเขาไม่ได้ไปใช้ทำอะไรทำไมครูไม่มองบริบทของของครอบครัวเขาแล้วก็ของตัวเขา พอผมได้ยินอย่างนี้ปุ๊บก็เลยมาคุยกับครูมิ้นว่าเออเราต้องปรับหลักสูตรแล้วล่ะเราจะเรียนวิชาการแบบ ข้างล่างไม่ได้ก็เลยต้องทำเป็นวงเวียนชีวิต วงเวียนฤดูกาลจะอยู่ตรงนั้น
ปากกยอนี่มันมีความเชื่อครับมีความเชื่อแบบ เจ้าป่าเจ้าเขาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นเขาก็เชื่อ มันก็คล้ายๆอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แบบ ไร่หมุนเวียนแต่ละแปลงเนี่ย เรา อาจจะเป็นเชิงเดียวอย่างนี้ไม่ได้นะ ก็ต้องเขาจะทำสมมุติว่าปีนี้เราทำแปลงนี้ ปีต่อไปเราก็ต้องไปทำแปลงนู่น หมุนเวียนกันไป ปีที่เราทำปัจจุบันเนี่ยปีหน้านี้เราจะทิ้งเป็นพัดฟื้น เจ็ดถึงสิบปีนะ เขาปล่อยถึงเจ็ดปีพื้นที่ตรงไหนที่มันต้นไม้โตโตช้าก็คือ เราจะปล่อยถึงสิบปีก็กลับมาทางครั้งหนึ่ง ก็เลยทางเจ้าหน้าที่เขามาดูเอาเราบุรุป่าไงความเป็นจริงมันก็เป็นไร่แปลงเก่านั่นแหละ มันเป็นอย่างเงี้ย เคารพทุกอย่างอยู่ในป่ามันก็ต้องเคารพป่า มันมีคำคมของ ของปกยองตั้งแต่บรรพชนมีมา บอกว่าอยู่กับป่า เราใช้ป่าต้องรักษารักษาป่า เราใช้น้ำเราก็ต้องรักษาน้ำเราจะกินเขียดก็ต้องดูแลผาเพราะว่าเขียดมันอยู่ในผา เราอยากกินปลาก็ต้องรักษาลำห้วยเพราะว่าน้ำมันไหลปลาจะอยู่ในลำห้วยนั่นแหละอันนี้มันเป็นคำตั้งแต่บรรพชน สอนมาอันนี้เป็นคำคมๆเลยนะ ความความเชื่อของบางยองเป็นแบบนี้ ตอนนั้นมันมีมันเป็นอย่างนี้ ที่ผมอยู่เนี่ยอาจจะเป็นสามอำเภอสองจังหวัดอย่างเงี้ย ลำพูนกับเชียงใหม่ เราอยู่ทางนี้ที่เรายืนลำพูนนะ ที่เรามองเห็นเนี่ย ข้างไหลโน่นทางโน้นก็เป็น เชียงใหม่ทั้งทีเลยนะ มันมีทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็บอกว่าให้เราอพยพเราก็บอกว่าอ้าวเรา ผมก็ท้าทายกันมันครั้งหนึ่งเนี่ย อ้าวถ้าคุณมีพื้นที่เรารับจริงผมก็พร้อมที่จะลงไป จะจะอพยพ เขาก็ไม่มีงดอะไรใดๆมันเลย เขาบอกว่านโยบายทัวร์คือพื้นป่า อ้าวถ้าอย่างนั้นทัวร์ก็ทวนสิวะ ตอนนั้นผมไปคุยที่กระทรวงทรัพย์เลยนะ ก็เลยเกิดเรื่องเกิดเรากันมาจนถึงปัจจุบัน ก็ จะเอายังไงมันเป็นเรื่องจริงเขาเรียกว่ายอมรับความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายใช่ไหม เราก็เกิดที่นี่บางพระโจก็เราของเราก็อยู่ตรงนี้จะเอายังไง ก็ต้องสู้
โอ้ช่วงนั้นรู้สึกแบบท้อเหมือนกันนะถ้าพี่ที่ตรงตรงก่อนนั้นนะที่มีกฎหมายทับอ่ะ ใช่ครับผมไป ที่กรุงเทพม็อบที่กรุงเทพสองครั้ง ใช่ครับ เป็นที่เออ อะไรนะ อะไรนะกระทรวงหรือเปล่าใช่นะ แล้วก็ครั้งที่สองที่ หน้า ยู เอ็น นะใช่ครับผมไปนอนที่นั่น ประมาณ เกือบสองอาทิตย์ไป อยู่ตรงนั้น โอ้อากาศแบบ ไม่สนุกเลยนะนอนข้างทางนั่นนะครับใช่โอ้โหผ่านไปประมาณเดือนสองเดือนแล้วก็ ไปประชุมที่เชียงใหม่ต่อ ใช่ครับแล้วก็มีก็อันนี้ เขาเซ็นอนุมัติให้หรือยังอันนี้อย่างนี้ครับ แล้วก็เขาก็ เซ็นอนุมัติให้แล้วแล้วก็เราก็ จัดการข้อมูลที่หมู่บ้านต่อแล้วก็ส่งไปให้เขาอีก ครับ แล้วก็เราก็เลย ประกาศเขตวัฒนธรรมพิเศษได้ใช่ครับ
เราอยู่กับป่าเรารักษาป่า เราดื่มน้ำเรารักษาน้ำ เรากินเขียดเราดูแลผา เรากินปลารักษาลำห้วย
คือว่าคำพูดของคนกะเหรี่ยงเนี่ยที่ ที่เป็นรูปธรรมที่เป็นคำพูดนี่ก็คือครั้งแรกที่เขาเกิดมานะเขาจะมากับต้นไม้ต้นไผ่ อืมแล้วเวลาที่เขาจากโลกไปนี่เขาก็จากไปกับต้นไม้ต้นไผ่ เขาเกิดมากับต้นไม้ต้นไผ่ก็หมายถึงว่าเขาเกิดมาปุ๊บเนี่ยสะดือของเด็กเนี่ยจะใส่ในกระบอกไม้ไผ่แล้วก็คือไปหาต้นไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์แข็งแรงต้นหนึ่ง ที่จะเป็นอาหารให้กับสัตว์ป่าอะไรพวกนี้เขาก็เอาสะดือไปผูกไปติดไว้ กับกับต้นไม้ต้นนั้นแล้วก็คือจะเติบโตไปพร้อมกันโดยที่ไม่ทำลายหรือว่าตัดต้นไม้ต้นนั้น มันผ่านการบอกเล่าแล้วก็คือมันผ่านการเป็นแบบอย่างให้ อย่างสมมติถ้าเจอนี่ก็คือเขาจะรู้อยู่แล้ว อันดับแรกเรื่องการสร้างความเข้าใจ ถ้าเมื่อไหร่เขาไม่เข้าใจนะ มันไปยากแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาเข้าใจเนี่ยอย่างพี่กับพี่หวานนะเวลาสื่อสารไม่ไม่ต้องพูดอะไรมากครับก็เข้าใจกัน อ่าแล้วก็ไม่ใช่มีแค่พี่กับพี่หวาน การแบ่งทีมเยาวชนเนี่ยมันจะมีรุ่นเล็กอย่างโอยี อันนี้ก็คือเราไม่เคยคิดว่าเขาจะขึ้นมาตอนนี้เหมือนกับว่าเขาจะขึ้นมาแล้วเขาก็จะมีเพื่อนคนอื่นที่จะขึ้นมาอีก แล้วมันจะมีรุ่นกลางรุ่นกลางอย่างน้องอู้เขาเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นรุ่นกลาง
แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วก็ช่วยพ่อแม่ทำงานนี่แหละครับทำไร่ทำนาแล้วก็ พี่ปูกลับมาแล้วก็ช่วยกับ ทำงานบ้านเอ่องานชุมชนอะงานใช่ครับ ทำแบบ วัด จี พี เอส วัด อะไรครับเตรียมข้อมูล แนวกันไฟครับแนวแล้วก็ติดสปริงเกอร์ อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วมันจะมีรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกรุ่นใหญ่ขึ้นมาก็คือรุ่นประมาณพี่ ไอ้กลุ่มเนี้ยเขาจะมีความสามารถเฉพาะด้านในการตัดสินใจในการเข้าใจบริบทพื้นที่ กลุ่มกลุ่มกลุ่มเนี้ย มันเหมือนกับว่าเป็นแนวหลังที่แบบว่ามีกำลัง เมื่อไหร่ที่แบบว่าเราส่งสัญญาณขอกำลังเสริมด่วนเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะมา แล้วอนาคตเราเชื่อว่าผลผลิตของคนเหล่านี้มันมันมี ที่พี่สัมผัสได้มันมันสัมผัสได้สองแบบนะหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเออนอกจากกำลังที่เราลุยเต็มที่แล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งที่ที่พลังธรรมชาติที่เรามองไม่เห็นเขาจะโดนบันดาลอะไรให้ให้แบบ เกิดความร่วมมือแล้วเกิดเกิดการทำงานร่วมกันนะแม้แต่วันนี้พี่พี่มองว่าเฮ้ยเมื่อเช้าเนี่ยฝนจะตกเราจะทำยังไงดีวะแต่ว่าหลังหลังจาก เออเราจะเริ่มพิธีฝนก็เปิดฟ้าก็เปิด
เราสอนจากอิงอิงจากบริบทของพื้นที่ ว่า สิ่งที่ธรรมชาติสิ่งที่มีในชุมชนของเราเนี่ย ต่อไปข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นมูลค่าที่มหาศาลมาก ถ้าเด็กนักเรียนถ้าตัวของผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากมัน แต่ว่าเราใช้ประโยชน์จากเขาแล้วเราจะทดแทนหรือชดเชยยังไง ต่อสิ่งที่เราใช้ไป
เราชุมชนนี้ต้องอยู่ ใช่ครับชุมชนนี้เขาทำเพื่อผมทำเพื่อชุมชนนะครับครับผมคิดถึงชุมชนไม่คิดถึงตัวเองใช่ครับในตอนนี้เรา ตอนนี้ก็ ยังสู้ต่อ
คำสอนของบรรพชนกะเหรี่ยง ที่ว่าออทีกตอที ออเดกตอเลออหยากตอคุย ชุมชนตรงนี้ยังเป็นไปตามจารีตคำสอนของบรรพชนของบรรพบุรุษ โดยที่ไม่ได้ละทิ้งและยังคงอยู่เป็นสายใยเชื่อมโยงสัมพันธ์ไปด้วยกัน ตราบนานเท่านานครับ